สวัสดีจ้า อยู่ในช่องของลักษมน ชาแนลเด้อค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นลายผ้าชัดเจนเนาะค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆกันเด้อค่ะ อ่า อันนี้เขาเอิ้นว่าลายบันไดลิงเด้อค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าของลักษมนเนาะ เป็นหยังลักษมนถึงได้ได้บอกเพื่อนๆว่า อ่า ต้องมีลาย อ่า ต้องมีขอบเนาะ ขอบด้านข้างเนาะค่ะ ทั้งสองฝั่งเนาะ เพราะว่าขอบนะคะ ขอบที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะทำให้ลายผ้าของเฮาเสมอกันเด้อค่ะ นี่นะคะ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ ลายตรงนี้เด้อค่ะ เอ่อ จะทำให้ลายผ้าเขาสม่ำเสมอกัน แล้วก็ให้มันบ่ บ่เบี้ยว บ่แบบเป็นลายแบบ เป็นจั่งใดล่ะ เขาเอิ้นว่าเป็นลายมั่วๆอิหยังประมาณนี้เนาะ ให้เขาลายเขาจะอยู่ อยู่เท่าๆกันอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วลายขอบที่อยู่ใต้ลงมาเนาะค่ะ เขาเอิ้นว่าลายกระดิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ที่อยู่ด้านล่างสุด แต่ว่าลักษมนทำสองฝั่งเนาะค่ะ เพื่อหยัง อันนี้คือ อ่า เฒ่าแก่เนาะ เพิ่นสั่งมาให้มีลายทั้งสองฝั่งเด้อค่ะ เพื่อหยังเนาะ เพื่อหนึ่งเขาไปตัดเสื้อแม่นบ่ค่ะ ลูกค้าเขาไปตัดเสื้อ แล้วทีนี้เขาจะมีลายที่แขนเนาะ ลายที่แขนเฮ็ดให้ อ่า แขนเสื้อเนาะ ลายที่แขนเสื้อเนาะค่ะ มันจะมีความสวยงามเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว เป็นตัวเสื้ออิหยังก็ว่าไปเนาะ แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบเด้อค่ะ อ่า ที่นี่ลักษมนบอกว่า กี่กระตุก อ่า สี่ตะกอ ก็เหมือนว่าสี่เขาของเราเนาะค่ะ นี่ค่ะ สี่เขาเนาะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ นี่เขาเรียกว่ากี่กระตุก สี่ตะกอนะคะ เขาเอิ้นสี่เขาเด้อค่ะ ถ้าทางภาคอีสานของเรานี่ค่ะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อ่า ที่เท้า อ่า ที่ลักษมนบอกว่าเวลาเหยียบมันมีสี่ไม้ เวลาได้คุยกันมันจะชอบหลง คือหลงขาอหย่างประมาณนี้นะคะ จะให้ดูนะคะ นี่นะคะ โอ้ยมีหอดกระดาษพี่น้อง <laughs> กระดาษอยู่ด้านล่างเนาะค่ะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ นี่ค่ะ มีหอดขัน โอ้ย ขันก็อยู่ข้างล่างคือกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ เป็นสี่ สี่ไม้ที่เฮาเหยียบเนาะค่ะ เหยียบยังไง ก็เฮาก็ไล่ตามไม้เลย แล้วก็ไล่กลับมา แล้วเฮาก็กางขานะคะ กางขาออกนะคะ คือมนบ่สามารถเหยียบให้เบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าไม่มีใครถือกล้องให้นะคะ อ่า คนที่บ่ บ่เป็นก็อาจจะบ่รู้อหย่างประมาณนี้เนาะค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยังเนาะ แค่ให้ได้รู้กันเฉยๆว่า เออ มัน มันที่เหยียบมันเป็นแบบใด เป็นแบบนี้ค่ะ แต่ก่อน แต่ก่อนสมัยก่อนมันจะมีแค่สองไม้เนาะ สองไม้ที่เหยียบ แต่ตอนนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่เนาะค่ะ เพราะหยังนะคะ ลายผ้า นี่นะคะ ให้เบิ่งชัดๆด้วยค่ะ ลายผืนผ้าตรงนี้ เขาจะมีลายของเขาแบบนี้นะคะ เป็นลายลูกแก้วนะคะ ประจำจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ลาย อ่า เบิ่งชัดๆนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นเป็นลายผ้าเนาะ นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆกันไปเลยนะคะ นี่ จะเห็นเป็นผืน ถ้าเราเหยียบผิด แต่ว่ามาตรงนี้บ่ มนบ่ได้เหยียบผิด อยากให้เพื่อนได้เห็นตอนเหยียบผิดเนาะ เดี๋ยวหาก่อน ว่าเหยียบผิดยังไงนะคะ โอ้ย บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย พันไปแล้วเนาะค่ะ พันไปแล้วนะคะ เวลาพันนี่นะคะ เราก็พันเขาเข้ามา นี่เด้อ เป็นหัวม้วนตรงนี้เลยเด้อค่ะ นะคะ ให้ดูกันชัดๆไปเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวกระตุก กระตุกกระสวย ให้กระ อ่า ให้กระสวยเขาวิ่งเนาะ ให้กระสวยเขาวิ่ง นี่ ที่กระทบ อ่า กระทบผ่าเขามา นี่คือกระสวยนะคะ จะมีหลอดอยู่ด้านใน นี่ค่ะ จะมีหลอดอยู่ด้านในนะคะ แบบนี้เลย เด้อพี่น้องเด้อ หัวม้วนเหรอคะ หัวม้วน นี่นะคะ หัวม้วน ใหญ่บ่ค่ะ หัวม้วนใหญ่บ่ ใหญ่นะคะ เพิ่งจะตัดไปแค่สามสิบสี่เมตรเองนะคะ นี่ค่ะใหญ่มาก ผืนผ้า อันนี้เขาเอิ้นเคี้ยเด้อค่ะ ที่เป็นหัวม้วนใหญ่ๆนี่เขาเขาเอิ้นว่าเครือ นะคะ เป็นเครือ นี่ค่ะ ที่เป็นเนี่ย แบบนี้นะคะ เป็นสีกลมนะคะ เป็นสีกลม อันนี้ผืนผ้าที่เราย้อมเป็นสีครามเด้อค่ะ พี่น้องเป็นสีคราม กลมกับครามมาใส่กันนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นเหมือนเหมือนเอ่อสีดำเนาะ อ่า คล้ายๆสีดำ แต่ว่ากล่องของเฮามันบ่เป็นจั่งบ่เป็นสีดำให้เบิ่งมันสะท้อนเนาะค่ะ สะท้อนแสงนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ อ่า นี่นะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็น นี่ เวลาเราดึงดึงกระสวยแล้วคือคล้ายกระตุกเนาะ กระตุกปุ๊บกระสวยจะวิ่ง จะวิ่งมา เราก็กระทบเลยค่ะ กระทบผ้าแบบนี้เลยเนาะค่ะ แบบนี้ให้มันให้มันเข้าให้ได้ให้ให้เส้นด้ายมันเข้ามาเนาะค่ะ นี่ แต่ถ้า ฟืมเขาเอิ่นว่าฟืมเด้อค่ะ เนี่ย เป็นฟืมเด้อพี่น้อง ถ้าฟืม ตัวเนี่ย ถ้ามันบ่หนักจริง กระทบ หนักก็บ่เข้า เราต้องเลือกฟืมให้มันดีๆนะคะ เวลาเรากระทบเข้ามาซ้ำเนี่ย แค่นี้นะคะ มันก็แน่นแล้ว มันก็ได้เราก็เข้า แล้วก็เฮ็ดให้ผ้าหนา ผ้าหนานะคะ แต่ถ้ามันไม่เข้า ผ้าจะบางๆ มองนี่เห็นเลยค่ะ เห็นเลย นะคะ เพราะว่าเรารู้เลยว่าเป็นผ้าบาง ถ้าผ้าบางปุ๊บ เราต้องใส่ซับใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เราไม่ใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ ถ้าเราใส่ปุ๊บมันหนาทันทีหนาค่ะกว่าเก่า แต่ว่าถ้าเราบ่ใส่ก็พอดีพอดี แล้วถ้าใครชอบผ้านิ่มๆ เอาไปมักโคน มักโคนเด้อพี่น้องเด้อ งามเลยค่ะ ทั้งงามทั้งผ้าใส่สบายนุ่มนะคะ ใส่สบายนุ่มมากเลยนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ลักษมนนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า